วันนี้ผมจะมาแนะนำ ในการสั่งสายพานลำเลียงนะครับ เป็นเป็นเนื้อสายพานธรรมดาที่จะเอาไปต่อสายพานเองนะครับ ตัวนี้ว่าเราจะ มี พารามิเตอร์อะไรบ้าง หรือมีข้อมูลอะไรบ้างที่จะเป็นจะต้องบอกในการสั่งสายพานลำเลียงนะครับ อย่างเช่น สายพานเนี่ยเราจะต้องบอกสีก่อนเลยอันดับแรกว่าต้องการสีเขียว สีดำสีขาวนะครับ ก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็น สีขาวสำหรับการลำเลียงของนะครับส่วนสีดำนี่เป็นเหมาะสำหรับงาน Image Processing นะครับ ตัวนี้ วิธีการก็คือเราจะต้อง อลูกค้าจะต้องบอกขนาดหน้ากว้างของสายพานครับว่า กว้าง กี่มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อันดับที่สองก็คือ ความยาวเส้นรอบวงแบบต่อกลมนะครับ ว่า ความยาวของเส้นรอบวงเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถทำให้การประเมินราคาสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นหน้ากว้างหกเซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้ากว้างสิบสองเซน ส่วนความยาวเส้นรอบวงก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าจะออกแบบมานะฮะว่า roller ที่ขึงหัวท้าย จะเป็นแบบขนาดเล็ก หรือว่าเป็น ขนาดใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่งานนะครับ ซึ่ง ถ้าลูกค้าสนใจที่จะ สั่ง roller ก็เราก็มีบริการให้นะครับก็ตัวนี้โตอยู่ที่ ห้าสิบห้านะฮะ โตหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ โตหกสิบนะครับ แล้วก็แกนอยู่ที่สิบห้ามิลนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถสั่ง roller ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ ส่วนอย่างที่บอกครับ สายพานจำเป็นต้องบอกหน้ากว้างแล้วก็เส้นรอบวงนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มีหน้ากว้างขนาดเล็กนะครับ มีความหนาเป็นขนาดบางขนาดหนานะฮะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองมิลลิเมตรก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ ก็นี่คือตัวอย่างของสายพานลำเลียงที่ เรามีบริการให้นะครับ ถ้าสนใจที่จะ สั่งสายพานลำเลียง เพื่อนำไปใช้ กับตัวโครงสร้างของสายพานที่ออกแบบขึ้นเองก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ